ของเคสแรกของเราที่เป็นหน้าต่างมีทั้งสามวง
แล้วเราปิดจริงไหมเราปิด
ช่วง
รอบแรก
รอบแรก
ของครอบครัว
เคสแรกของเราเลย
ตอนนั้นยังเขายัง อยู่อยู่ที่นี่นานแล้วนะผมอยู่ยี่สิบปีเออเออถ่ายรูปไว้เลยเป็นเพื่อนนายอำเภอครับก็วันนี้นะครับทางทางอำเภอนะครับ ก็วันนี้พระเอกก็คือเนี่ยท่านหัวหน้าชวลิตประเสริฐสุขสาธารณสุขอำเภอคลองหลวงนะครับก็ได้จัดทีมงานเข้ามาตรวจคัดกรองเชิงรุกที่บริษัทเซนทาโก้นะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนะครับ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเนื้อไก่แช่แข็งนะครับ ก็อยู่ในอันดับต้นๆของประเทศนะครับทราบว่าไก่เนี่ยเข้าโรงงานแห่งนี้วันละ 150,000 ตัวนะครับมูลค่าการผลิตต่อวันต่อเดือนนี้ต่อเดือนนี้ก็น่าจะเป็นพันล้านนะครับ ที่มาคัดกรองในวันนี้นะครับ ก็โรงงานแห่งนี้ก็มีทางพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเป็นคนงานเป็นจำนวนมากนะครับ มาตรวจเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับ ว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตอาหารที่สะอาดและปลอดภัยนะครับ ซึ่ง จากการตรวจคัดกรองวันนี้นะครับหลังจากผลอย่างไรแล้วเนี่ยก็ได้ขอความร่วมมือทางทางบริษัทแห่งนี้นะครับประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวที่อยู่ตรงนี้ซึ่งตรวจแล้วแล้วเกิดไม่พบเนี่ยก็อย่าเพิ่งให้พี่น้องเพื่อนฝูงเข้ามาเยี่ยมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะจะจะไม่เกิดความไม่สะอาดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของท่านชัยวัฒน์ชื่นประสงค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งให้อำเภอต่างๆ ได้ตรวจคัดกรองเชิงรุกกับแรงงานต่างด้าว ที่อยู่ในทั้งในตลาดทั้งในโรงงานต่างๆนะครับครับ